อยากทราบเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่ของ Mitsu ที่แหลมฉบังนะฮะ
อืม
ในอนาคตเนี่ยจะมีผลิตให้รุ่นอะไรอีกนะฮะ จะมี พี เอช อี วี หรือ บี อี วี มาด้วยไหม และแผนอีกนานไหมครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย Outlander ใช้แบต ยี่สิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ ขนาดเท่าๆกันกับพวก K-Car มีโอกาสสักนิดไหมที่รถเล็กๆ น่ารักจะมาประกอบขายบ้านเรา รู้ว่ายากนะครับ มาจริงราคาก็ไม่ถูกคงได้แต่หวังนะครับ แล้ว K-Car บี
อืม
วาย ดี เนี่ยมีโอกาสมาไทยไหมครับ ตลาดนี้น้อยในไทย
ไม่หรอก K-Car ตอนนี้คือ บี วาย ดี เขาก็ไปจะตีตลาดญี่ปุ่นก่อน เพราะเขารู้ว่า
อืม
demand ของ K-Car เนี่ยที่ญี่ปุ่นน่ะมันเยอะ
ครับ
มิตซูก็เช่นกัน
ครับ
อืม
เออส่วนแบตเตอรี่อ่ะของมิตซูเนี่ยรุ่นอะไรก็ทุกวันนี้มันก็มีมันก็มีรถไฮบริดของเขาแบบทั้ง เอช อี วี ทั้ง Mild Hybrid
ครับ
อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ในอนาคตก็อย่างที่เราเล่าข่าวกันไปว่าต่อไปไทรทันเนี่ยก็ยังมองว่าก็จะต้องเป็นไฮบริด
อืม ไปทางไฮบริดไม่ใช่ plug-in ด้วยนะ
เหมือนกัน ไม่ใช่ plug-in ด้วย
ใช่
เออ
เพราะนั้นแน่นอนไทรทันคือหนึ่งในนั้น
ครับ
ครับ
อ่ะ
ตามนั้นเลยนะฮะ
โอเค
อืม